สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กลับมาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับ เซียนรุ่นใหญ่อีกท่านหนึ่งครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ห่างหายไปโดนครับผมครับพ่อเซียนสุโขทัยกลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะครับผมเพิ่นก็มีสูตรเลขเด็ด โดยเฉพาะสายบนครับพี่น้องครับผมครับเลขสายบนของพ่อ ก็ เพิ่นได้สูตรใหม่ที่ว่า เดินดีครับผมก็เลยอยากจะมานำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผมเลขเพิ่นบ่หลายหางเด้อครับพี่น้อง ถ้าพี่น้อง FC ที่ เคยเบิ่งตัวเลขเพิ่นครับผมเคยเป็น FC เพิ่นจะรู้ว่าเลขเพิ่นก็จะมีอยู่หางเดียวกับพี่น้องเนาะหางเดียวเม็ดเดียวครับผม เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อเซียนสุโขทัย ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขพ่อกันเลยครับ พ่อครับก็มาเชียร์สวัสดีพ่อสุโขทัยครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ สวัสดีปีใหม่ครับพ่อครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ห่างหายไปนานครับผมครับ
ครับ
ลองดู ขึ้นปีใหม่พ่อปีใหม่แล้วครับผมเผื่อสูตรเดินดีครับผม ครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
พ่อก็ลองนั่งคิดคำนวณดู
ครับ
มานานแล้วละ
ครับผม เอาลองเบิ่งครับผม
มันก็ พอขยับปุ๊บมันหลุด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 ปั๊บ มันก็มาเดินดีต่อเนื่องนี่
ครับ
ครับ
อ๋อครับผมเอาลองเบิ่งครับพ่อ งวดนี้ครับผมวันที่ 17 มกราคมครับพี่น้องเนาะพ่อเซียนสุโขทัยครับผม ครับ
วันนี้ พ่อให้เด่นบน8 กับ 1
ครับ
ครับ
8กับ 1
แล้วก็ เน้นที่1ครับ
เน้น1ครับผม
ครับ ถ้าจับก็จะจับคู่กันเลยหรือ8 1
8 1
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่ามันจะติด ตรงที่เลขไม่น่าลงทุนพ่อนี่คือข้างบนคืองวดนี้พ่อมันติด ไม่น่าลงทุนคือ9บนนะ
โอ้ย จะเอาอยู่แล้วพ่อ
<laughs>
ถ้าติด
พ่อคิดว่าเอาอยู่นะ
งวดที่แล้วพ่อได้ตัวไหน
เมื่อที่แล้วอ่ะ
ดับ
เมื่อที่แล้ว7อ่ะ
ดับ7ครับผม
ครับ ก็เป็นสูตรเดิมเป็นสูตรเดียวกันที่ว่าแต่ก่อนงวดที่เคยพ่อให้แต่ก่อนนู้นที่ว่ามัน
ครับ
หลุดไปแล้วมันที่พ่อให้คู่กันนะ
เอาพ่อดับ9ทำไมจับ91แล้วครับ
ไม่91เนี่ยพ่อกันไว้เฉยนะเนี่ย แต่ว่าถ้าจับ3ตัวพ่อให้จับ281
เอ้า นี่91กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือมันเลขกันแต่ว่าถ้าจับ3ตัวนี้พ่อจะจับ281
ครับ3ตัว 281
ครับ
ครับผม
ครับ ถ้า9มันดับอยู่นะถ้า9ดับอยู่
ครับ คือดับบนพ่อมีตัวไหนนะครับ9กับ
ครับครับ9กับ7งวดเนี้ย
9กับ7ครับผม
ครับ
ครับ
เป็นสูตรพ่อคิดว่าไม่น่าจะหลุดนะไม่น่าจะหลุดเลยแหละ พ่อบอกเลยเพราะว่าสูตรนี้มัน
พ่อก็รู้ว่าเลขตอนนี้เลข9ดังใช่ไหมครับ
9 ไม่ครับไม่มันเป็นไปตามที่มันเดินมาเฉย
ไม่ที่ว่าพ่อตอนนี้พ่อก็รู้ว่ากระแสเลข9ดังใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
เลข9มันดัง
ครับ
ถ้าเอาไม่อยู่ก็คือถ้าหลุดจาก91อ่ะพ่อคิดว่าเป็น81
ครับ
ครับ เหมือนของเลขพี่ประกายที่ว่า8กับ9ใช่ไหมแล้วก็เด่นที่หลักสิบหลักสิบพ่อของพ่อก็มี8กับ9
ครับ ครับผม
แต่พ่อคิดว่าเป็น8มากกว่า
เป็น8มากกว่า9เพราะว่า 9นี่ดับไปแล้วครับผม
ใช่ครับ
ครับ เลขล่างมีไหมพ่อ
ก็ลอง เลขล่างพ่อบอกเลยนะงวดนี้มี2 หลักสิบ
ครับ เด่นล่าง2
2หลักสิบด้วย
ครับผม หลัก10
ใช่
ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ครับผม
อาจจะเป็น21 21หรือ20ก็ได้
21หรือ20ครับผม
เพราะว่าที่พ่อลองทำดูนี่มัน
เลขหลัก
ตั้งแต่ที่ไม่ได้ให้ไปนะข้างล่างนี้รู้สึกว่ามันจะ หลักสิบมันก็ ไม่หลุดนะ
ครับ เลขล่างเดินดีครับผม
ครับ
บางทีเพิ่น จับ ดับบนอาจจะลงล่างก็เคยมีนะครับผม ดับบนลงล่างก็มีระวัง ครับ
ครับ
เป็นลงมาจับเป็น 29
พ่อคิดว่า <laughs> พ่อคิดว่าในส่วนตัวพ่อเองนะว่า9ผมก็ยังอยู่ล่างเหมือนเดิมแหละ
9เลยครับ
ครับ
อาจจะเป็น29ก็ได้นะครับพี่น้อง
ครับ พอแต่ว่ามันเป็นเลขที่ออกยากด้วย
29 ครับ ลองเบิ่งครับผม9 น่าจะมาล่างมากกว่าบนครับผม
ครับ ครับ
ครับแต่ว่ากับกันไว้นำครับพี่น้องเนาะกัน90 91ไว้บนนำแต่ว่าที่ว่าเน้นๆคือ8เพิ่น
ครับ
เน้น8มากกว่านะครับผม ครับ
ครับ
81 281 เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ เอานี่ลองเบิ่งครับ
ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะว่าถ้าใครชอบตัวอื่นก็พ่อคิดว่ามัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าคัดมาเนี่ยมัน ที่แบบ110หน่วยมันไปตามนี้
ครับผม
ครับ
ตามสูตรนี้เบิ่งครับพี่น้องเนาะปีใหม่นี่ สูตรเดินดีครับผมครับ เอาก็มาเชียร์ก็สิรบกวนพ่อเซียนสุโขทัยเท่านี้เด้อครับพ่อ ครับผม
ครับ
ขอขอบพระคุณสำหรับแนวทางตัวเลขครับผม
ครับ
ครับสวัสดี
ครับโชคดีปีใหม่ครับ
ครับพ่อร่ำรวยร่ำรวยปีใหม่ครับพ่อ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับสูตรพอคือ มาจังสันแหละครับพี่น้องเนาะสูตรเลขดับเพิ่นครับผม ครับ สวนกระแสเลขดังมากเลยครับพี่น้องเนาะ เก่าครับผมเก่ามาเชียร์ก็ ตกใจนำอยู่ครับพี่น้องเพราะว่า ทุกช่องหรือว่าทุกเซียนครับผมเพิ่นก็ได้สูตรมากก็คือเลขคำนวณก็คือ ติดเก่าครับพี่น้องเนาะ ครับผมติดเก่า เกือบจะทุกสำนักก็ว่าได้ครับผมแม้แต่เลขนิมิตเลขฝันก็ยังมีเก่าครับพี่น้องเนาะครับผม แม้แต่เลขดัง เลขซ่องเลขสายในสายนอกก็มีเก่าครับผมแต่ว่าพอเซียนสุโขทัยเพิ่นก็เฮ็ดตามสูตรเพิ่นครับพี่น้องเนาะ ครับ ดับบนเก่าครับผมเอามาเบิ่งที่เลขเด่นของเพิ่นเด้อครับพี่น้อง เด่นบน 8 กับ 1 ครับผม เด่นบน 8 กับ 1 เน้น 1 ครับพี่น้องเนาะเน้นไปที่ 1 ครับผม ครับ จับคู่ 81 ครับผม กัน 9091 ครับผมเพราะว่าก็ล่องไว้จักหน้อยก็ดีครับพี่น้องเนาะครับตามกระแสจักหน้อยก็คือกันไว้นำครับผม 9091แต่ว่าตัวเน้นๆคือ 81 ครับ3ตัวบนก็คือ 281เด้อครับพี่น้องเม็ดเดียวครับผม แล้วก็มาที่เลข ดับล่างดับบนเพิ่นก็คือ9กับ7ครับผม9กับ7ไม่น่าลงทุนบน ครับส่วนเลขล่างเพิ่นว่า2หลัก10ครับผม2หลัก10แล้วก็จับคู่มี21 20ครับผมครับก็มาเชียร์ก็เลยคุยกับพ่อครับผมเลขล่าง เลขบนถ้าเพิ่นดับตัวใดส่วนมากจะลงล่างนำครับพี่น้องเนาะระวังให้ดีก็เลยกันไว้นำ29ครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ก็ ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขก็ เป็น แนวทางเด้อครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางบ่ว่าจะเป็นเลขดับหรือเลขเด่นครับผมเป็นแนวทางให้พี่น้องวิเคราะห์ไปนำกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ